เอาล่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอา เจ้าเสือนี่ เจ้าเสือเดินเร็ว skill เขาจะเดินเร็วแล้วก็ใช้ปืนพลังงาน มาลองลงสนามดูนะครับ งั้น เราก็ไปกันเลย มาเข้ามาในเกมแล้ว เราก็เอาเจ้าเสือ หุ่นเสือวิ่งเร็วของเรามาลงสนาม สนามนี้มันเป็นสนามเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวเรารีบวิ่งยึดไปยึดเสาก่อนเลย ไปไม่ทันเพื่อนซะแล้วเพื่อนกระโดดได้ เดี๋ยวเราเน้นไปช่วยเพื่อนยึด3เสานี้ก่อน ตอนนี้เพื่อนไปยึดเสาแรกเรียบร้อย กำลังยึดเสาที่2เดี๋ยวเราก็ต้องรีบมาเสาที่3ที่4ด้านริม เขามากัน2ตัวเราตัวเดียวด้วยจะสู้ได้หรือเปล่า ตอนนี้เพื่อนเราไปปลดล็อก เดี๋ยวเรารอจังหวะเพื่อนเข้า เพราะ 2-1 นี่เราสู้ไม่ได้แน่นอน หลบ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  โอ้ยตายแล้วเราเจอใครอ่ะ อะไรฝังเราอยู่ โดน2ตัวรุมตายเลยโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ ตอนนี้เรายึดไว้ได้3เสา โอเคไปแล้ว1หุ่นตัวนี้เราจะมีบ้านบาเรียด้วย โหพลังงานเขาแรงมาก เดี๋ยวเราถอยไปหาเพื่อนก่อน พลังงานเขาแรง ปืนเขาแรงมาก เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยโอ้โหเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย หนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวเราต้องรีบมาปั๊มเลือดก่อน ตอนนี้เรายึดไปได้4เสาแล้ว ยังไงก็ได้เปรียบนะ เสือเรานี่ตายเร็วเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยยึดเสานี้ ตอนนี้เรายึดไว้ได้4เสานี่เราได้เปรียบ เขากำลังจะไป ยึดเสาริมของเราแล้ว เอาละตอนนี้เราก็มาแอบยึดเสานี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปยึดเสานู้นต่อ ตอนนี้ศึกแย่งชิงเสากันอยู่ฮะ เพื่อนลุมเพื่อนลุม โอเค เพื่อนยึดเสาล่างเลย ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับ ตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดกำแพง เดี๋ยวเราคอยคุ้มกันสองเสานี้ไม่ให้เขาเข้ามา ตอนนี้หุ่นไททันออกแล้ว สุดท้ายก็ชนะ นี่เพราะว่าเรายึดเสาได้นานกว่าเขา โอเคเกมนี้ง่ายๆ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวหาหุ่นตัวอื่นมาลงเล่นให้ดูอีก